เอาละครับ วันนี้มีภาพ ของ บรรยากาศหมอกลงตอนเช้านะครับ ที่เชียงใหม่เรานี่เองที่ อำเภอดอยสะเก็ดนี่เองนะครับ ที่บ่อหินนะครับกำลัง เข้าไปในเมืองตอนเช้านี้เวลาหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ อากาศดีแล้วนะครับอากาศหนาวแล้วก็ มีความ อยากจะมาบอกกับน้องๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกคนนะครับว่าให้ ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ อากาศก็หนาวแล้วนะครับเย็นลงอีกนะครับฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ นี่คือความหวังดีจาก loojyaj TV นะครับลงถึงยาเยอะถูกจ่อรู้รายการเนาะอยากจะเอาคลิปนี้มาฝากนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า รักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศเอาเองนะครับว่าน่าน่านอนนะครับไม่น่าไปทำงานนะครับวันนี้ก็ตื่นเช้าไปทำงาน นะครับก็ต้องสู้แล้วก็อดทนกันไป นะครับ โอเคฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ